ลง ได้เปิดเน็ตไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ลงของค่ะ โอ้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 วิ่งทันไหม
นี่ขอดูหน่อย
เอ้ยไม่ต้องดูใกล้ขนาดนั้น เดี๋ยวมันกระเด็นมา
ไม่ใช่คินแค่จะถ่ายให้
นี่ไงไม่อันนี้มันมีไลฟ์สดอยู่
คนอื่น นี่คินอยากไลฟ์สดด้วยขอด้วย
อย่าพึ่งยุ่ง เดี๋ยวก่อน อย่าไป มายืนกับมามีดีกว่า ลูกค้าไลฟ์สดไลฟ์สด มันขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไลฟ์สดเนี่ย
ขอด้วยสิ
มีของมาลองอาจารย์ไลฟ์สดนะคะ ลูกค้า ทำไม รอบนี้มีงานกระสอบขาวค่ะ ลูกค้าสายเดี่ยวนะ สายเดี่ยวกระสอบขาว tank top ค่ะ แล้วก็มีก้อนเล็กๆเป็นเสื้อกีฬานะคะ มีกระสอบสีขาวเป็นป้ายมงกุฎนะคะ ป้ายมงกุฎ
ป๊าป๊าชูชู
รหัสอะไร ใช่016ชุดนอนมีมานะคะ ชุดนอน cotton นะ ชุดนอน cotton 16016ค่ะ016นะ
ป๊าป๊าชูชู
มีรหัสใหม่เข้ามานะคะ เป็น Baby Mix ค่ะลูกค้า Baby Mix นะ เป็นงาน Baby Mix เกรด B นะคะ งานเด็กเล็ก งานเขาก็จะคล้ายๆ CW นะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีคละเด็กแรกเกิดมาด้วยนะลูกค้า แต่เป็นเกรด B นะ มีรถมาหรือเปล่า ทำไมเราไม่ขึ้นผู้ชมอ่ะ
นี่ลาลาเบอร์ ขอด้วยสิ
เดี๋ยวก่อนสิมามีจะดูทำไมมันไม่ขึ้นผู้ชม
ใช่
นี่ไง นี่ไง เขาลงของอยู่
มองไม่เห็น
นี่ไง ทำไมไม่ขึ้นผู้ชมป๊าป๊าโทรศัพท์ป๊าป๊าอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
นี่คิมไปเอาโทรศัพท์ป๊าป๊ามาดูสิ อยู่ในห้อง อ้อมไปทางนู้น
ไปไหนอ่ะ
เอาโทรศัพท์ป๊าป๊ามา
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เอามาดูว่ามันขึ้นคนหรือเปล่า
มันขึ้นมาช่วยก็กดลงมา
ไป เอาลงมาก่อน เอาลงมาให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาเข้าก็ได้ Baby Mix
ไปไหนแล้ว
ไปเอาโทรศัพท์016ชุดนอนนะคะลูกค้าแล้วก็มี เสื้อยืดชายเกรด B มีกางเกงชายเกรด B นะคะเป็นงานแบบว่าราคาถูกต้นทุนต่ำให้ลูกค้าเล่นนะคะ อะไรเนี่ย LPP กางเกงยีนหญิงนะเอ้ยไม่ใช่กางเกงยีนหญิงกางเกงหญิงโพลี่ค่ะสแลปโพลี่หญิงนะ8ดาวมาแล้วนะคะลูกค้ากางเกงหญิงนะ กระโปรงยีน US ก็จะเข้าเหมือนกันนะคะคืนนี้นะ ดูโกดังโล่งมาก
โทรศัพท์มามี
ใช้ง่ายใช้คล่องไหนมามิดูอย่าไปนะอย่าไปอยู่นี่
ขึ้นไหม
อย่าไปนะ หลบรถมาข้างในนี้รถมาอยู่ไหนล่ะ เข้ามา อย่า เดี๋ยวก็จ่อมลงไปในท่อหรอกมามีบอกว่าไม่ให้ไปยืนที่ฝาท่อ นิคินมาอยู่ข้างหลังมามี อยู่ไหนล่ะ
มาเชอโยนให้แรงๆเลยนะ
ลูกค้า ต่างจังหวัดนะคะต่างจังหวัด ส่งฮ่องเต้
ป๊าป๊า
กรุงเทพลาล่ามูฟได้นะคะมีสายเดี่ยวป้ายใหม่ด้วยนะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าโยนให้แรงที่สุดในโลกเลยนะโอเคไหม
สายเดี่ยว สายเดี่ยวกระสอบขาวนะ
แรงแรงเลย
นิคินมานี่
ไปเร็วๆโอเค
มานี่มานี่ หลบรถมาข้างขาวนะนิคินมานี่
ยื้อขอด้วย
เดี๋ยวทำไมมันไม่
หน่อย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 
อ่ะ tank top สายเดี่ยวกระสอบขาวลูกค้าเขาบอกว่าสวยนะเดี๋ยวเรามาแกะกัน วันจันทร์นะจ๊ะไม่ใช่วันนี้ <laughs> มี baby mix มีชุดนอน cotton ค่ะ มีอะไรวะเมื่อกี้ลืมละ เสื้อกีฬา นะ
อ้าว
กรุงเทพปริมณฑลส่งลาล่ามูฟได้นะ
ทำไมหันไม่ได้อ่ะ
กี่นาทีละมามีจะได้ลงไลฟ์
ทำไมหันไม่ได้
หันอะไรแล้วจะหันได้ไงคุณเป็นคนดู คุณเป็นคนชมนะจ๊ะ
นี่ ไม่ชินอยากเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่ชินอยากเป็นเหมือนมัมมี่
นะมามีจะดูว่ากี่นาทีละ
1 2 3
นี่จ้านี่จ้า
1 2 3
ไลฟ์ลงของนิดนึง
ป๊าป๊า
ลูกค้าจะได้เชื่อมั่นว่าโกดัง
อยู่กับหนูสิ
มีอยู่จริงนะคะ อยู่
ป๊าป๊าไปด้วย
รามคำแหงร่มเกล้านะคะ ลูกค้าโกดังนะคะ ซอยมิสทีนนะ รามคำแหงร่มเกล้านะคะ
ป๊าป๊า ขึ้นไปด้วยสิ ไปคิดไปด้วย
โอเค เดี๋ยวส้มลงไลฟ์แล้วนะคะ วุ่นวายมาก สวัสดีค่ะ